บุรีบอกว่าบุรีขายหมูเอาเงินบุรีบอก <laughs> หนุ่งย่าน
บุรีนุ่งย่าน แปลว่าขายหมูเอาเงิน โอ้แปลว่าขายหมูเอาเงินเนาะ
นี่แฟดมาอีกแล้ว <laughs> เอ้ยฟาร์มหน้ากะมายังตกใจเอาเบิ่งไปเบิ่งมาเซ็งเฮ้นี่น้องวันโตนี่ ใส่เสื้อคือกันอีก คือกันเลยเนาะ คือแฟดเลยเด้นี่ท่านว่าบอกว่าแฟดนี่มีคนเสื้อเด้นี่ <laughs> มื้อนั้นน้องมันลมอยู่นี่แหละเกลือไก่ละลมนะ เออกระโดดอยู่หันไปพุ่นเลย เกลือไก่แบบ ลีก อัน ลมเนาะลมพัดมา อ้าวคือบ่มีไก่มากินจากโตเลยล่ะ <laughs> เกลือไก่น่ะได้บ่มีไก่มากินเลยนี่นะ เอาปรับมักสิบ ปรับมักสิบ แต่ละลิบ จูตอน สบายดี สบายดีอะ สบายอะ นี่ เป็นจังได๋บ่าวเพิ่น เสิร์นตัวอันพ่อครัวเด้อมื้อนี้เสิร์นตัวพ่อครัวมาแกงหน่ออยู่สวนน้องมัน
บอกว่ามาแกง มาแกงให้กินแล้วเนี่ย
<laughs> เสิร์น
ก็จะกินฝีมือ
ไปเสิร์นตัวมาเนาะ <laughs> เสิร์นตัวพ่อครัวได้กุ๊กใหญ่
มากินฝีมือ
มาหอดน้อง
จันอ้วยก็จะว่า
มาหอด อันน้องมันพอดีไปค่ายหมู่น้ำพ่อเนาะ น้องมันเอาหมู่ขึ้นไปถึง
เจ้าจะไปเกลือยังอ่ะนะ
เกลือหมูลาดติอันนี้นะ เกลือตัวหมูลาดตัวนึงอยู่หั่นนะตัวเดียวหั่นนะ
กูลีอ่ะ เจ้าจะดื้อหลายวันอะไรครับ
สลีบด ไม่ตุกเงียนให้ ไม่ตุกเงียนให้
กูลีอ่ะไม่ตุ่มเอียน ตุ่มเอียนไทย
<laughs> เดี๋ยวซะ
นี่
บ่ได้สนใจเด้อ
ไม่ตุ่มเอียนไทย
นี่ คนไปเลย
เอาเวลาฝนตกน้ำท่วมมันไหลลงมาตามทางนี้บ่น้ำ โอเค
มันล้นของเมืองนี่นะ
โอ้ล้นคลองนี้
มันมาแห้งเรา ถ้ากันหน่อยอย่างนี้หัวหน่อภาคไหว มันลุ่มของม้วน
เดี๋ยวเรื่องพุทธ
ช่วงเมืองมาแล้วมัน
คันป้านคันคูหันน่าจะได้อยู่แล้วเนาะป้านหันแล้วก็มาป้านนี่ลงไปนี่เนาะ
ลุ่มมันแคบแล้วระบายออกมาทันนะ อย่างเข้าห้องน้ำ <laughs> น้ำ ใจฮะใจถึงนี่ ใจถึง โอ้ยไปจุด เดี๋ยวมา เห็นได้มาเนี่ยเห็นได้มาเนี่ย
เล่นไปเล่นมาอยู่แต่
นั่นจางจางเลยค่ะ
ไม่ต้องจุ้ง
เดี๋ยวหมอที่นี่ยัง
ไม่ต้องจุ้ง
ไปเลยไปเลย เว้ย
ตาอยู่ควันแล้วแจ้งว่า ดูรอได้ เพื่อเทเนี่ยเพื่อภาษาทางหน้ามันคิดคิดชิว นี่เนี่ย บ่ได้ที่คุณนั่นจากโล
40 80.
ประมาณ100ปลายแล้วนึงกับสองหมูตัวนึง หมูตัวนึงทางหน้าทางหลังสองตัวพอดี
โอ้โห เห็นแต่น้องมันมาเกลือน้อง ยิ่งน้องเจียวมาเกลือเนาะมาแต่ละเทื่อ บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อปะโท น้องมันอันนี้จากโล200โล นี่ ข้างหม้อป่าไว้แล้วน้องมันไปซ้อยเอา ใบมักอึ เข้าส่วนไปเลย คันบ่ย่างมานี้ก็บ่เห็นหมู่สำเนาะ สลีอยู่นี่นี่บ่น้องมันที่ว่าแกะสลีนะ ตุบใหญ่ขนาดเลยเนาะ หมู่ลาดเด้นี่ โอ้โห นี่ปลาสลีน้องมัน หากะหักสลีไปเนาะ หักไปไว้ มักทั่วยังบ่ออกมากเลยเนาะมักทั่วนี่นะ น้องมันสิสอกมากมันว่ะ น้องมันสิสอกมากว่ะ
ไอ้ฟ้าอยากกินป่ะดิ
บ่เป็นกินติน้อยๆ
ที่โลกมีอยู่ไง
อันน้อยๆนึงบ่กินติ
แต่ความคิดอันใหญ่ๆเนาะ
เออฟ้ามักอันนี้ใหญ่โอ้อันนี้น้อยโพด ปอกเปลือกมาหมดแล้วนางมันสอกบ่เห็น นี่เด้ เออสลีทิมเนาะคิดว่าสลีเฮียสิเก็บสนอกสลีทิม น้องมันก็ได้มาหักอยู่บ่
อืมเข้าไปแล้วช่วย
อ๋อหักช่วยกัน เอื้อยลือเอื้อยฟาร์มลือเอื้อยฟาร์มคิดว่ามื้อนี้แม่นอันมือเข้าโรงเรียนนะเอื้อยฟาร์มก็เลยถามว่า น้องสาวน้องมัน อยู่สวนบ่
วันนี้วันเสาร์
เออเอื้อยฟาร์มลืมเอื้อยฟาร์มคิดว่ามันมื้อวันศุกร์ อ้าวบ่แม่นเด้คิดในใจ พอดี แม่น้องฟาร์มไปหันก็เลยบอกให้เอามา พอดีแม่เอื้อยไป ได้แล้ว ผักใส่เก่งนอเฮา สดๆร้อนๆจากเครือบ่แม่นจากต้นได้น้องมัน มันเป็นเครือได้ <laughs> เอามาจากต้นบ่ได้ได้ต้นมักอึนะ <laughs>
ผักอีอันกัน
โอ้โห
เออฟ้าอัน
เสียดายเด้แกงนอเฮา
นี้ได้อยู่ติ
แก่หมดแล้ว <laughs> ตัดลงว่าซั่นเป็นอยู่บ่บ่จับเบิ่งก่อน เป็นอยู่ว่ะ โอ้โห <laughs> จะกินอะไรต้มมากินแกนมันดิ <laughs> ปะ แก่โพดน้องมันต้มมากินแกนนี่ได้อยู่ โอ้โหแกงนอเนาะ เสียดายขนาดเลย งามเนาะน้องมันเนาะบักสูงๆ
น้องห้องบอลล่าค่ะ
พาเที่ยวสวนหนองมันกันเด้อมื้อนี้
มีคนนับคืออายุท่าน
มีแต่มักฮุ่งไปทางใดกะ อ้าวมักฮุ่งคู่เด้นี่
อาเตล่า
โอ้โห พุ่น
ไม่ได้เออพ่อมันคู่เนี่ยแต่อันนี้
มักฮุ่งอะนะนี่ตัวเรื่องกับตัวบ่เรื่องอะนะเห็นบ่มันคู่กันมันออกอยู่ดูดน้ำเนฮะนะ <laughs> มันออกอยู่การอันเดียวกัน นี่ มีแต่มักฮุ่งเนาะส่วนของมันนี่ คันอยากตำมักฮุ่งนี่บ่ต้องถามบ่มีบ่
มีนั่นได้
ซื้อเครื่องมารถ <laughs> ซื้อเครื่องมารถ โอ้โห
เดี๋ยวรู้สึกว่า
นี่
รู้สึกว่าดีฮะเชื่อไผ
นี่ เลือกเอาจะกินอันใด
ข้าวคืออันใด
กินอันแดงหั่นแหละอันต้นหน้าน้องมันหั่นเลยแหละเออ
อันนี้วะ
ตัวนั้นเลย นอน้องมันปลูกว่ะ
แม่พู
โอ้นอปลูกเนาะ นอแบบตัวที่เฮากำลังแกงเลยเด้นี่นะ เนาะ โอ้โหขึ้นมาแล้ว ปีหน้าน้องมันสิได้กินแกงนอแล้วดุๆเลยบัดนี้ ปีนี้ยังบ่กล้าเก็บเนาะ <laughs> ห้ากะคืนเก็บแล้วบ่คืนเลย <laughs> ออกนอว่ะ ตัวแม่มันน่ะแม่นตัวสั้นๆอยู่ลุ่มหน่อยๆหั่นน่ะเนาะ แม่นบ่เด้ อันนั้นเป็นแม่ซ้ำอันนี้แม่นลูก
มันแค่ยังกว่าจะ กลมๆยาวๆ
นี่ ดอก อ้อยฟาง กำกำแม่เจียเด้อนี่ <laughs> กำเจียบ่แม่นนะกำแม่เจีย ทิมละล่าเลยนี่ บ่เก็บไปอีกพี่น้องเสียดายเนาะ เสียดายคนอยากปลูกบ่ได้ปลูกเนาะน้องมัน
คนพูดและขี้คัน
<laughs> คนมีโอกาสปลูกแล้วขี้คร้านเนาะซั่น ตัดอันนั้นอีกบ่ อ๋อ ตัดไปเลย บักงามๆเด้นี่พี่น้องบักสูงๆเบิ่งดูน้องมันเพียงแต่นี้เราขึ้นไปถึงอีก ประมาณ2 เมตรเนาะน้องมัน ได้บ่
ได้อยู่เจ๊
<laughs>
ก็ยังแม่นหกแล้วมั้งกายเพิ่ม
แท้เกินว่าซั่น
กาย
พอดีไก่2-3 เมตรพุ่นแหละเนาะ เกือบได้3 เมตรดอกเกือบได้
เลือกจะบ่ได้
<laughs> บ่ฮู้ต้องเอาไม้เม็ดมาแทก <laughs> นี่ จนบ่กินดนจนมันออกลูก มันยังก็ออกลูกหมดนะน้องมัน <laughs> มันยังก็ออกลูกมาเลยน้องมันยังบ่แต่งงานเลยติ <laughs> ตัดไป จับอันนี้เมื่อก่อน ไปวานลิ้นก่อน
ไอ้ฟังก็เอาอันนี้ไปได้สิ
เนาะ นี่ พอแล้วแหละอู้ซำนี้ซำสิกิน แม่น้องมันปลูกหมดส่วนนี่ยังบ่ซำนี้ติ อันเดียวซิติ
อันเดียว
กลับแล้วเด้อ เบิ่งดูได้ตั้งสามต้นใหญ่บ่ใหญ่น้องมันแบกใส่ลังเลย
เล็บในบูบักแบกเนาะ
เออแบกใส่ลังเลยความใหญ่
โอ้ยปะดุน พาจะหอย อาหารผสมแต่ว่า เอามาเสิร์ฟ
เป็นหัวหน้าเด็กน้อยเลย ว้าว หอมกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลคักๆคนเบิ่งนี่
โอ้โหเป็นตาแซ่บมากเลย
แกงนอใส่ปลาหมึกแห้งเนาะ นี่ สีหน้าพอครัว
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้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  โอ้โอ้วาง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 
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปเอายกไปเสิร์ฟเลยนี่ ว้าว ควัน สุดยอด
ตักจากสองถ้วยเนาะ
โอเค ว้าว เน้นๆ
เอาแม่แม่
คุณนากุลีก็กินผัก ตบมืออีก <laughs> กุลีก็มักกินผักได้เนาะตบมืออีก
เขาตั้งกระบอกกินข้าวครับ
เซ็งเฮก็บอกให้กินก่อนก็บอกกินอีกนี่มัน
เขาก็อยากกินอยู่ดีแต่ว่าเขานี่นำกันเด้ บ่กินสองคนเนี่ยก็สิหนีหมด
คนหนึ่งบ่ท้าเนาะ
อืม
ปะข้าอะไรวะ
เป็นเอื้อยเป็นเซ็งเฮเอื้อยสิบอกกับตั้งว่าไปเฮากินก่อนให้เข้านี่ก่อน เฮากินแล้วเฮาสองคนค่อยนี่ให้เอื้อยนี่ก่อน เลือกกินถ้าเป็นเอื้อยนะเอื้อยสิเลือกกินเอื้อยสิบ่เลือกนี่เป็นกลุ่ม
โอ้ย
เนาะกุลีเนาะ คู่เนี่ย
พอจุดนะ คุย
ยกโป๊ะ คู่เรายกโป๊ะข้อยกโป๊ะเด้อ
กูเนี่ยยกโป้ยกว่ายกโป้ย เนาะ กูได้อยากกินอันนี้เอาแล้วกัน
โอ้บ่ให้ยกโปเลยบ่ให้ยกโปเลยฟาร์มเลย
บ่ว่าง <laughs> บ่ว่าง
<laughs> น้องมันหอนหอนอยู่ในปากลืมเป้า
กินไหม กินไหม
เนาะกุลีเนาะ หอนอยู่ในปากลืมเป้า เอิญแม่มากินข้าวดูกุลี
เดี๋ยวมาอำหาเด้อ มาหาละ
เอิญแม่มากินข้าวดู โอเค
โอ้โหเนาะ
หูแต่ว่าโอ้ เว้ยเออ
ไอ้ป้า มาโอ้ยอย่านางโอ้ย
โอเค
เดี๋ยวป้าป้าได้ไหม
ฟองปลากินข้าว